สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ช่อง apichayalerdp ครับ ผมอาจารย์ต๋องKarma Tarot นะครับ ก็มาทำนายดวงครับประจำเดือนนะฮะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะฮะ ในเดือนนี้นะครับ ผมจะพูดในส่วนของการงาน การเงิน สุขภาพ แนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญ แล้วก็เลขนำโชคให้กับตัวคุณด้วยนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ การทำนายนี้ฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ให้ คุณลองฟังดูแล้วกันว่าอันไหนมันใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุด หรือจะฟังได้ทั้งสองอันเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาแล้วก็ ยังไม่เคยกด subscribe นะครับ ก็ฝากกด subscribe ช่องผมไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น ค่าครูให้กับผมด้วยนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆคุณได้ลองฟังดูนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะครับผม ลองมาฟังในส่วนของเรื่องการทำนายดวงประจำเดือนกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีฮะ สวัสดี ชาวลัคนา ราศีกรกฎนะครับ ขออนุญาตดีดมา ราศีธาตุน้ำก่อนบ้างนะ เพราะว่า เริ่มมาทุกทีเนี่ยจะเริ่มต้นมาที่เมษตลอดเลยนะครับ ขอดีดมากรกฎก่อนบ้างดีกว่านะฮะ มาเจอราศีธาตุน้ำกันบ้างดีกว่า ผมจะลงเป็น กรกฎพิจิกมีนให้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถัดไปก็จะเป็น ต่อๆไป นะฮะ โอเค อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะ โอเค กรกฎนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะฮะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใบแรก อืม Nine of Pentacles Nine of Cups Three of Pentacles Death King of Wands King of Pentacles อืม Ace of Wands ครับ และสุดท้ายนะฮะ Prince of Wands หรือ Knight of Wands นั่นเองนะครับผมลองมาดูกันดีกว่า ในเดือนนี้อู้คุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะไพ่ Major Arcana โผล่มาหนึ่งใบนะครับ เป็นไพ่ Death นะฮะ แสดงว่าช่วงนี้จะต้องมีเรื่องบางเรื่องครับกำลังจะจบสิ้นไปนะฮะ ให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับ สิ่งที่คุณเหมือนคาดหวัง หรือสิ่งที่คุณอยากให้มันมีการเริ่มต้นใหม่ มันกำลังจะเริ่มต้นใหม่ เพราะเรื่องบางเรื่องกำลังจะจบไปในเร็ววันนี้นะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานอย่างชัดเจนนะ ที่มันอาจจะบางอย่างมันกำลังเหมือนได้เคลียร์ได้สะสางกันไปนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะฮะ ในช่วงแรกเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยในส่วนของเรื่องการงานของคุณนะฮะก็ได้รับการมอบหมายจากทางหัวหน้างานของคุณนะครับ หรือตัวคุณเนี่ยมีการวางแผนนะครับ เหมือนช่วงนี้คุณกำลังที่จะมองนะฮะในส่วนของอนาคตคุณค่อนค่อนข้างมากพอสมควร อยากจะให้การงานของคุณเนี่ยเหมือนอืมมีการวางแผนมีเป้าหมายที่มันชัดเจนเพิ่มเติมมากขึ้น เพราะว่าคุณมีเอมมีเป้าหมายบางอย่างว่าอยากจะให้การเงินของคุณเนี่ยมันดีขึ้น อยากจะให้ชีวิตคุณนะครับ มันมีการที่พัฒนาบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของเรื่องการเงินนะครับ แนวแนวง่ายๆเลยอะคือตัวคุณอยากจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่ง อยากจะให้ตัวคุณเองเนี่ยอยู่แล้วแบบฉันแก่ไปอยู่แล้วแบบมันสบายใจมากขึ้น ไม่ใช่ต้องมานั่งดิ้นรนหาตังอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ผมมองว่าคุณสามารถปฏิบัติงานนะฮะแล้วก็หาลู่ทางในส่วนของเรื่องงานของคุณได้ค่อนข้างดีนะฮะในช่วงนี้ถ้าใครอยากจะหาอาชีพเสริมหรือหางานใหม่ ใครที่ตกงานอยู่นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้งานตามที่คุณได้ไปยื่นใบสมัครไว้นะฮะค่อนข้างสูง แต่คุณไม่ได้ยื่นที่เดียวนะ คุณอาจจะต้องยื่นหลายที่มากกว่า สาม ที่ขึ้นไป ถึงจะมีโอกาสมีมี chance ที่มันมากกว่านี้นะฮะ เอ่อ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ย ผู้ใหญ่ในช่วงนี้ ถ้าใครที่บอกว่ายังทำงานอยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ยังทำอยู่แบบประจำนะฮะ ผมมองว่าเจ้านายคุณจะค่อนข้างให้โอกาสในส่วนของเรื่องการงานของคุณได้อย่างดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ แล้วเจ้านายค่อนข้างจะเอ็นดูคุณค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเจ้านายโยนงานอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้กับตัวคุณทำ น้อมรับทำไว้ให้เต็มที่ อย่าอิอะ หรือว่าอย่ามีข้อแบบขัดแย้งว่าแบบมันเหนื่อยมันยากอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจปรึกษาเขาเข้าไปไถ่ถาม ตรงไหนที่เขาสั่งงานแล้วมันไม่เคลียร์นะครับ เข้าไปขอคำชี้แนะก็ได้ หรือว่าถ้าคุณยังไม่ค่อยที่จะสะดวกใจ ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปถามเจ้านายคุณ ลองไปถามในส่วนของคนที่เคยทำงานตรงนี้มาก่อน ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เขาจะช่วยเหลือคุณได้ค่อนข้างดีนะฮะ การงานช่วงนี้อาจจะต้องมีการเดินทางไปในส่วนของต่างที่ต่างแดนค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะขับรถเดินทางค่อนข้างมากนะครับ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการงานค่อนข้างมากนะฮะ ไพ่งานงานงานหมดเลย เพราะว่าอยากจะให้การเงินของตัวคุณเองเนี่ยมันมีความมั่นคงนะฮะ โหมงานได้นะครับ แต่ไม่ใช่โหมจนร่างกายทรุดโทรม หรือว่าเอ่อมีแบบเหมือนใช้พละกำลังของตัวเองมากจนเกินไปนะครับ ต้องดูแลรักษาร่างกายของตัวคุณเองด้วย และใครที่ทำงานเป็นเซลล์นะครับ หรือว่ามีการเดินทางข้ามไปต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องการขับรถขับราด้วยนะครับ ระมัดระวังเรื่องการที่จะต้องมีพวกรถเฉี่ยวชน หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ เตือนให้ระวังนะ ไม่ใช่เตือนให้ระแวงนะฮะ เอ่อ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ย ผมมองว่าถ้าใครที่ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับพวกการงานค้าขายนะครับ งานค้าขาย งานที่มันใช้ปาก งานที่มีการประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกน้ำนะฮะ เอ่อ เสริมสวยนะครับ ของที่ประทินตัวเองนะครับ หรือใครที่ค้าขายที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกอาหารอุปโภคบริโภคนะครับ จะทำธุรกิจได้ค่อนข้างดี หรือใครที่มีแพลนจะทำธุรกิจอะไรตรงนี้เพิ่มเติม จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าโดยเฉพาะใครที่ลงทุนกับตัวเอง หรือว่ามี partner เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจนะ คุณทำด้วยตัวของตัวคุณเอง คุณจะไม่มีปัญหากับใคร แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีมากกว่า แต่ว่าถ้าคุณติดขัดตรงไหน คุณขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างนะครับ คนที่เขาเคยอยู่ในแนวทางในเวเนี้ยนะฮะ เขาจะช่วยเหลือคุณได้ค่อนข้างดี ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง แต่ทำอะไรต้องวางแผนให้รอบคอบนะครับ อย่าหุนหันพลันแล่นเด็ดขาดนะฮะ พยายามใจเย็นนิดนึง อย่างที่ผมบอกไปว่าใครที่ตกงานอยู่นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้งานค่อนข้างสูงนะฮะ ถือว่าดีใจด้วยนะครับ สำหรับใครที่ตกงาน หรือกำลังจะหางานใหม่ที่อยากจะให้มันตรงสายคุณ หรือว่าทำให้มันมีความสุขในการใช้ชีวิตการทำงานของคุณมากขึ้นนะครับ แต่ว่าต้องดูในส่วนของเรื่องสถานที่ทำงานนิดนึง มันอาจจะไกลจากสถานที่ที่คุณเคยทำอยู่จากเดิม หรืออาจจะไกลจากบ้านที่คุณอาศัยอยู่ แล้วมันจะต้องมีในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเดินทาง บางทีบางคนอาจจะต้องเหมือนย้ายถิ่นฐาน อาจจะไปเช่าห้องอยู่ หรืออาจจะไปซื้อคอนโดซื้อบ้านอยู่ในละแวกที่ เอ่อคุณไปสมัครงานใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาตามความสะดวกนะ ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเอาตามความสะดวกนะฮะ เอ่อ ในส่วนของเรื่องการเงินนะครับ การเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ อู้ ช่วงนี้เงินจะได้มาจากงานที่คุณทำซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ต้องไปเหมือนคาดหวังนะฮะ ในส่วนของเรื่องการเสี่ยงโชคมากมายนัก แต่ว่าถ้าใครอยากจะเล่น เล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ เอาพอกรุบกริบพอนะครับ แล้วก็ถ้าจะซื้อนะฮะ ให้ซื้อในส่วนของ เอ่อ สถานที่ที่ทำงานใกล้ที่ที่คุณทำงานอยู่นะฮะ จะค่อนข้างดี หรือถ้าใครที่ไปทำบุญนะครับ ในส่วนของพวกการที่เหมือนถวายโลงศพเสร็จแล้วเนี่ย ลองมาเสี่ยงโชคในบริเวณวัดหรือสถานที่ที่คุณไปบริจาคนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน ผมขอดูเลขนำโชคให้กับตัวคุณนะครับ ว่าเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอะไรนะฮะ กรกฎครับ เลขนำโชคของคุณเป็นอะไรอืม มีโผล่มาละ <coughs> นะฮะ เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ จะมีเลขสาม เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ด นะฮะ เลขสาม เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ด ถ้าใครลองไปเสี่ยงโชคนะครับ ก็ลองไปดูนะฮะ ใช้เลขตามที่ผมบอก แล้วก็สถานที่ผมบอกแล้วนะ ว่าเป็นที่ไหนนะฮะ โอเค มาต่อกัน อืม ในส่วนของเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย บางท่านนะฮะ มีเกณฑ์ที่เหมือนจะยื่นกู้อะไรบางอย่างนะครับ หรืออาจจะเป็นการกู้ธนาคาร กู้ซื้อบ้าน หรือว่ามีแพลนที่อยากจะทำธุรกรรมอะไรในส่วนของเรื่องธนาคารของคุณเนี่ย ช่วงนี้ จะผ่านได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แต่อาจจะเหมือนใช้ระยะเวลาในการยื่นเรื่องหรือ process เรื่องอ่ะ มันอาจจะนานนิดนึงนะครับ แต่มีเกณฑ์ที่จะผ่านค่อนข้างสูง แล้วก็ในส่วนของเรื่องเงินเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะมี plan ที่อาจจะเหมือนเป็นการที่เปย์ตัวเองนะครับ หรืออยากจะได้เงินมาแล้วเนี่ย รู้แล้วแหละว่าตัวเองจะได้เงินมานะฮะ คุณก็หนึ่งเลย อยากจะทำให้คุณเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้น อาจจะเป็นการใช้เงินไปในส่วนของเรื่องการกินการอยู่ สอง อาจจะใช้ไปในส่วนของเรื่องการลงทุน ซื้อที่ดินหรือทำธุรกิจอะไรก็ตาม ถือว่าดีนะครับ ต่อยอดในส่วนของเรื่องการเงินของคุณได้ บางท่านอาจจะซื้อในส่วนของเสื้อผ้า ซื้อของอะไรที่มันประทินตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูแลในส่วนของ manage ในส่วนของเรื่องการเงินของคุณด้วย แล้วก็บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ในส่วนของเรื่องการเงินของคุณนะ ซ่อมแซมรถลาที่คุณใช้อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ต้อง ถ้าเราใช้เขาทำมาหากินนะครับ ก็ต้องบำรุงรักษาเขานิดหนึ่ง ผมต้องแนะนำอย่างนี้เลยนะ เอ่อ เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยางนะครับ หรือว่า เอ่อ อาจจะเป็นการดูแลรถ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้แนะนำไว้นะครับ ส่วนของเรื่องสุขภาพนะฮะ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมเตือนไปแล้วตั้งแต่ตอนเรื่องทำงานว่า ถ้าคุณทำงานนะครับ เดินทางไปไหนก็ตาม ระมัดระวังในส่วนของเรื่องการขับรถขับรานิดนึงนะครับ ระวังอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะครับ ช่วงนี้คุณจะ enjoy eating ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เหมือนกินดื่มอะไรค่อนข้างมากนะฮะ มีเกณฑ์ที่น้ำหนักจะขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ ก็ต้องระมัดระวัง ในส่วนของเรื่องตรงนี้ด้วยนะฮะ <coughs> เอ่อ ในส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมมองชัดเจนเลยว่าจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ต้องเป็นเหมือนแนวพวกผ่าตัดนะ ก็คืออาจจะเข้าไปแบบบีบนวดให้ร่างกายเนี่ยมันมีการคลายเส้นอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องการทำบุญนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยถ้ามีโอกาสท่านใดที่บริจาคเลือดได้บริจาคเลือดซะ นะครับเป็นการแก้เคล็ดด้วยนะครับแล้วก็ไปทำฟงทำฟันก็ได้นะฮะมันอาจจะมีการที่แบบเหมือนเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นการ จะ ผ่อนหนักจะได้เป็นเบานะฮะ แล้วก็ท่านใดที่มีโอกาสนะครับลองซื้อโลงศพถวายวัดนะครับบริจาคดูนะครับหรือว่าเอ่อที่ไหนที่คิดเขามี การตั้งที่แบบเออทำบุญโลงศพนะฮะมูลนิธิปอเต็กตึงก็ได้หรือว่ามูลนิธิที่ไหนเขารับบริจาคอ่ะนะฮะลองไปทำในส่วนของพวกตรงนี้ดูก็จะเหมือนเป็นการแก้แก้เคล็ดให้กับตัวคุณด้วยนะฮะ อย่างอื่นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายนักนะครับก็ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับในช่วงนี้โควิดก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ จะเดินทางไปไหนก็ต้องระมัดระวังสวมแมสสวมหน้ากากนะครับดูแลรักษาสุขภาพ พกแอลกอฮอล์เช็ดมือตัวเองให้ปลอดภัยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคนี้ด้วยละกันนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะถ้าตรงยังไงเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด subscribe ช่องแล้วก็ถ้าตรงยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันนิดนึงนะครับเพื่อเป็นแบบผมจะได้รู้ว่า feedback ของแต่ละท่านเป็นยังไงด้วยนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ